ไขควงไฟฟ้าไร้สายชาร์จแบตได้ใช้ดีไหม เดี๋ยวเราไปดูกัน คือจะบอกว่าตัวเล็กน้ำหนักเบานะครับ การชาร์จของเขานั้นต้องบอกเลยว่าใช้ง่ายมากนะครับ เพราะว่าใช้แค่ ยู เอส บี ในการชาร์จนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวไขควงไฟฟ้าไร้สายนะครับของแบรนด์ WELLOO นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าภายในกล่องของเขาเนี่ยเขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับ โอเคครับผมพอเปิดมาเนี่ยอย่างที่เราจะเจอกันแรกๆเลยครับ ก็จะเป็นทางด้านของตัวไขควงไฟฟ้าไร้สายของเราครับ แล้วก็จะมีทางด้านของ accessory เนาะก็จะเป็นเรื่องของสายชาร์จแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายชาร์จ ยู เอส บี ที่ใช้ชาร์จกับเจ้าตัวไขควงไฟฟ้าของเรานะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับจะเป็นทางด้านของเจ้าตัวชุดหัวไขควงนะครับ แต่ละเบอร์แต่ละขนาดนะครับที่จะใช้งานตามหัวน็อตต่างๆ ที่เราต้องเอาไปใช้นะครับผม แล้วก็จะมีทางด้านของเรื่องใบคู่มือแล้วกันนะครับ ที่จะให้เราได้อ่านนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบคู่มือนะครับ ก็จะมีบอกวัสดุต่างๆของเจ้าตัวไขควงเนี่ยครับ จะมีบอกขั้นตอนวิธีการใช้งานนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของการใช้งานของเขาดีกว่านะครับ ว่าประสิทธิภาพการใช้งานของเขาเป็นยังไงนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็คือนำเจ้าตัวของหัวไขควงนะครับ ตามขนาดเบอร์ต่างๆ ที่เราต้องการใช้นะครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ปุ๊บอ่า เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็สามารถใช้งานกันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองไขให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงประสิทธิภาพการใช้งานของเขานะครับโอเคครับ คือจะบอกว่าการใช้งานของเขานะครับ ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะครับ ผมมองว่าตอบโจทย์นะครับ หากใครที่กำลังมองหาไขควงไฟฟ้าเอาไว้ใช้งานสักตัวในราคาที่ไม่ถึงพันนะครับ ผมมองว่าเจ้าตัวเนี่ยตอบโจทย์มากนะครับ ก็สำหรับการรีวิวในวันนี้ก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Talay Tools นะครับ คลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไรอีกนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ